เอโย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างเกมอีกแล้วนะครับ ก็เกมนี้จะเป็นเกม Blooket นะครับผม ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับ Kahoot เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วให้ค้นหา Blooket นะครับผม B L O O K E T นะครับ หลังจากนั้นให้กดที่ Sign Up นะครับ แล้วก็ให้เลือก Teacher นะครับผม ถ้าเกิดว่าเลือก Student นะ เราจะไม่สามารถสร้างเกมได้นะครับ ก็ให้เรากดคลิกเลือก Teacher นะครับ แล้วก็ให้ใส่เดือน แล้วก็ใส่ปีเกิดของเรานะครับ แล้วก็ให้กดติ๊กไอฉันอาศัยอยู่นอก United States นะครับ แล้วมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะไร ก็ให้เราคลิกที่ตัว Google เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากรอกอีเมลของเราได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาตั้งชื่อ username ของเรานะครับ ถ้ามันตั้งชื่อซ้ำกันกับคนอื่น เราจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ให้เราลองเปลี่ยนแบบเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดดู เอาตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กดูนะครับ ถ้าเกิดว่าตั้งเสร็จแล้วก็อย่าลืมติ๊ก I agree ด้วยนะครับ แล้วก็กดตกลงมาเลย หลังจากนั้นมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรากด next next แล้วก็กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้า my set แบบนี้ ให้เรากด create a set นะครับ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นตัว title ก็คือเป็นชื่อเกมของเรานะครับ ให้เราตั้งชื่อไว้เลย แล้วก็ส่วนตัว description นี่ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ เกี่ยวกับเกมของเรา แล้วก็ส่วนตัว cover image นี้จะเป็นภาพปกเกมของเรานะครับ ถ้าเรากดตัวแรกใช่ไหม มันจะเป็นการ search รูปภาพ อ่า มันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน search ยังไง รู้แค่แบบเราพิมพ์ search ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นรูปที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรา search นั่นเอง แล้วก็ตัว creation method นะครับ ก็ให้เราติ๊กตัว manual ไปนะครับ หลังจากเราติ๊กตัว manual เสร็จแล้วเราก็กด create ได้เลยนะ เมื่อเรากด create เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะ ให้เรากดตัวที่ add question นะครับผม มันก็จะขึ้นหน้าตัวข้อที่เราจะทำนะครับ หลังจากนั้นให้เราหาตัวคำถามแล้วก็คำตอบมานะครับ แล้วแล้วก็เอามาใส่ไอ้ตัวตรงนี้ได้เลยผมแนะนำนะครับว่าไม่ต้องใส่พวกกขคงหรือว่าลำดับของข้อหรอกนะ เดี๋ยวยังไงซะเราก็จะติ๊กให้มันแบบสลับข้อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราให้ติ๊กตัว ติ๊กถูกตรงหน้าข้อด้วยนะครับว่า เราจะทำให้ข้อไหนเป็นเฉลยนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นตัว random ก็คือตัวสลับข้อที่ผมบอกนะครับ แล้วก็จะมี time time limit นะ เราสามารถตั้งเวลาของข้อนั้นๆได้นะครับ ว่าต้องการกี่วินะ แล้วก็อันแรกนะครับ เราจะใส่แทรกรูปภาพนะ เราจะสามารถแทรกผ่านลิงก์ ยู อาร์ แอล ก็ได้นะครับ หรือจะอัปโหลดไฟล์จากในเครื่องได้นะ อันนี้ผมก็จะกด search ในตัวของแอปมันเลยนะครับ ก็ให้เรา search ตัว คีย์บอร์ดนะ ก็คือเป็นคำเฉลยของผมนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เลือกมากมายเลยนะ แล้วผมก็จะเลือกมาอันนึงนะครับ ให้มันสอดคล้องกับคำถามเรานะ หลังจากเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ให้กด save ไว้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็ให้เราทำทั้งหมด แปด ข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งไว้เป็น อ่า มีรูปภาพสี่ข้อนะครับ แล้วก็จะไม่มีรูปภาพอีกสี่ข้อนะ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตัวข้อที่ห้าเป็นต้นไปผมจะทำให้แบบมันไม่มีรูปภาพนะครับ ก็ให้เราใส่พวก คำถามคำตอบแล้วก็อย่าลืมติ๊กเฉลยนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้จนครบแปดข้อเลยนะ แล้วก็นี่นะครับ เมื่อเราทำครบแปดข้อแล้วก็ให้เรามากด save set ไว้นะครับ หลังจากนั้นเราจะแชร์ให้คนอื่นเล่นด้วย หรือจะให้เพื่อนให้ใครเล่นด้วย เราก็ ไปคลิกตัว host นะครับ แล้วมันก็จะให้เราเลือกตัว รูปแบบของเกมนะว่าเราจะเล่นแบบไหนนะ มันก็มีหลากหลายมากเลย แล้วแต่ผมจะเลือกตัว Racing นะครับ แล้วให้กด host ไปเลย หลังจากมันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา ติ๊กตัวช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นช่องที่สามนะ แล้วก็ตัว number of question นะครับ ก็ ให้เราใส่ตามจำนวนที่เราทำข้อไปนะครับ มันก็คือ แปด ข้อนั่นเอง หลังจากนั้นก็ให้เรากด host now เลยนะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ เราก็สามารถ ให้เพื่อนนะครับ เข้าตัวเลขอันนี้นะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ code วิธีการเข้านะครับ ก็ให้เรากลับมาหน้านี้กด play นะ แล้วก็ใส่ตัว ไอ ดี ตัวเลขเมื่อกี้นั่นเอง เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วมันก็จะให้เรากรอกตัวชื่อนะครับ ชื่อที่จะแสดงตอนเราเล่นเกมนั่นเอง เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วให้กดตัวไอ้ลูกศรเมื่อกี้นะ มันก็จะมีตัวอวตารให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวผมจัดหน้าต่าง หน้าจอให้ดูแบบ ให้ดูดีๆนะครับ มันจะมีผมจะเอาใส่ไว้สอง ไอ ดี นั่นเอง แล้วก็อีกอันนึงเราก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่มันแตกต่างกัน ไอตัวทางด้านซ้ายมือสุดที่เป็นจอยาวลงมาก็จะเป็น หน้าที่เปิด host นะครับ หน้าที่แชร์นั่นเอง แล้วก็ไอตัว ทางขวาบนนั่นก็จะเป็นอีกเอ่ออีกผู้เล่นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างก็จะเป็นอีกผู้เล่นหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ทั้งสองตัวพร้อมกันเลยนะ เมื่อเราแบบกรอกชื่อแล้วเราเลือกสัตว์ที่จะเป็นโปรไฟล์เราเรียบร้อยแล้วก็ ทางด้าน host ก็จะกด start นั่นเอง มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดโอเคไป มันจะขึ้นสองตัวละครนะ เพราะว่าผมเอามาเล่นสองตัวนะครับ มันก็จะแข่งขันกันว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนนะ นี่นะครับ เมื่อเริ่มแล้วก็ให้เรากดคลิกตอบเลยนะ ถ้าตอบถูกตัว ละครของเราก็จะขยับนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวลองตอบดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตอบผิดดูนะครับ มันจะขยับให้ไหม เห็นไหมครับ มันจะไม่ขยับนะครับ แล้วก็กดคลิกเรื่อยๆเลยนะ ถ้าใครแบบ ตอบเสร็จก่อน มันก็จะเข้าเส้นชัยแล้วเกมก็จะจบลงเลยนะครับ อันนี้ผมจะทำให้อ่าตัวละครตัวหนึ่งมันเข้าเส้นชัยก่อนนะครับ ดูนะครับ เมื่อแบบเข้าเส้นชัยปุ๊บมันก็จะจบลงเลย เราก็ต้องแบบรีบๆทำหน่อยนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นตัวแถบคะแนนแบบนี้นะ ว่าใครได้อันดับที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีทางฝั่งผู้เล่นนะครับ คนที่ได้ที่หนึ่งก็จะได้สปินนะ แล้วมันก็จะมีแบบบอกว่าเราตอบไปได้กี่ข้อนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เราสามารถส่งเป็นลิงก์ให้คนอื่นได้นะ เราสามารถกดไปที่ assignment นะครับ แล้วเราก็ต้องเลือกอ่าตัวของเกมนะ ว่า เราต้องการให้เล่นเกมแบบไหน แต่ว่าอันนี้มันมีอยู่อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แค่เจ็ดเกมเองนะครับ ผมก็จะเลือกตัวคาเฟ่ไว้นะ แล้วเราก็สามารถตั้งอ่าเวลาที่จะแบบ ทำไอตัว assignment นี้ได้นะครับ ก็ตั้งได้สูงสุด สิบสี่ วันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะตั้งให้เป็น สามร้อยหกสิบห้า วัน เราก็ต้องไปอัปเกรดมันนะครับ อ่า แล้วก็เราเลือกเวลามาสักวันหนึ่งนะ อ่า ผมแนะนำให้เป็นวันที่ สิบสี่ เลยนะครับ มันก็จะได้แบบ <laughs> อยู่เต็มๆ อยู่นานหน่อย เมื่อเราเลือกวันเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดตัวโอเคไว้นะ แล้วก็ตัวจำนวนข้อนี้ก็อย่าลืมตั้งให้มันเท่ากับ อ่า ข้อที่เราทำไว้ด้วยนะครับ เมื่อเราแบบ ตั้งแบบนี้เสร็จแล้วเราก็กด assign now เลยนะ เมื่อเรากดคลิกแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้า โค้ดเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ ให้เราส่งตัวนี้ให้คนอื่นเล่นได้เลยนะ หรือจะให้เขาสแกนตัว คิว อาร์ code นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับ มันก็จะขึ้นบอกนะครับว่าเล่นไปแล้วกี่คน ทำถูกทำผิดไปแล้วกี่ข้อนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างมันก็จะบอกรายข้อเลยนะว่าแบบ ตอบถูกกันกี่คนเลยนะครับ มีทั้งหมด แปด ข้อนะ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นไอ้ตัวตรงนี้ให้ดูนะครับ มันก็จะเหมือนเดิมกับไอ้ตัวที่เราเล่นไปก่อนหน้านี้เลยนะ ให้เรากรอกตัว ชื่อของเรานะครับ ว่าเราจะใส่ชื่อว่าอะไร มันก็จะขึ้นตัวเกมที่เราเลือกไว้นะ อันนี้เราก็สามารถมาดูได้นะครับ เดี๋ยว รอผมเล่นเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวผมจะกลับมาเช็คให้ดูนะครับ อันนี้มันก็มีให้เรากดอันเดียวนะว่า new game ส่วนไอ้ตัวนี้มันเป็นเซฟของเรานะครับ ก็ให้เรากดคลิกอันแรกเลยนะ หลังจากนั้นมันก็จะถามว่าคุณต้องการเอ่อ tutorial ไหม เราก็กด yes ไปเลย แล้วเราก็ อ่านตามที่เขาแนะนำได้เลยนะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่า เอ่อตอบแปดคำถามเพื่อแบบเสร็จ homework นี้นะครับ แล้วก็เมื่อเรากดตัว restock food นะครับ มันก็จะขึ้นตัวคำถามมานะ ถ้าเราแบบตอบผิดนะครับ มันก็จะเราก็จะไม่ได้ตัวอาหารที่จะเอามาไว้ให้ลูกค้านะครับ แล้วลูกค้าก็จะมารอแบบ เต็มร้านเราเลยนะ แล้วถ้าเราแบบตอบถูกนะครับ เราก็จะได้ตัวขนมปังมาอันนึงนะ เราก็กดคลิกขนมปังแล้วก็คลิกที่ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็ต้องทำแข่งกับเวลาหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ให้ดูนะครับ นี่นะครับแบบเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะสรุปผลวันที่หนึ่งให้เรานะครับ เราขายไปเจ็ดชิ้นได้ทั้งหมดสิบสองเหรียญนะครับ แล้วเราก็สามารถอัปเกรดปลดล็อกได้นะว่าเราต้องการอัปเกรดอะไร แล้วถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเสร็จแล้วเราก็สามารถกด next day ได้นะครับ มันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ตอบแปดคำถามเพื่อสำเร็จการบ้านนี้ เรากด restock เลยนะ มันก็จะขึ้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเราตอบถูกเราก็จะได้อาหารมา ให้เรากดคลิกอาหารแล้วก็คลิกที่ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็แบบถ้าเรา ทำจนเสร็จแล้วนะ มันก็จะขึ้นว่าคุณสำเร็จการบ้านนี้แล้ว เราก็สามารถ เล่นต่อไปได้หรือว่าเราก็จะจบเกมเดี๋ยวนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ผมต้องกด หยุดเล่นเดี๋ยวนี้นะ ก็คือจะให้จบเกมนะครับ เพราะว่าผมจะต้องพาไปดูตัวหลังบ้านอีกทีนะครับ ว่ามันจะขึ้นโชว์แสดงยังไง แล้วก็ถ้าเรากด end game นะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนไอเกมก่อนหน้านี้เลยนะ มันจะขึ้นว่า เรานั้นตอบไปได้ แปด เต็ม สิบเอ็ด คำถามนะครับ ก็จะทั้งหมด เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วเราก็จะ มันก็จะบอกนะว่าเราแบบ ขายไปได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเราต้องรีหน้านี้ก่อน นี่นะครับ ถ้าเรารีเสร็จแล้วเราก็มันก็จะขึ้นบอกนะมี one player แล้วก็จะมี eight correct แล้วก็ three incorrect นะครับ มันก็จะขึ้นบอกนะครับว่าผู้ใช้งานคนนี้เราตอบถูกเท่าไหร่ตอบผิดเท่าไหร่เล่นไปแล้วกี่วันนะ แล้วก็ มันก็จะขึ้นตรงนะครับ ว่าข้อนี้เขาตอบถูกไปแล้วจำนวนเท่าไหร่ผิดเท่าไหร่ยังไงนะ แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับตัว แอป Blooket นะครับ ก็คลิปหน้าจะให้ผมสอนทำเกมอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ